ยังไงเนี่ย
หนู อาจจะเตียว
อ๋อรับหนูนั่นน่ะ โอ้โห
โอ้ดี
โอ้
เกี่ยวเขา
อาหารเกิดอีกแล้วนี่หนูหน้าย่างดีเลย
เออ
ออม
มีหน่อยกินตามหน่อยครับผม อันดับแรกเขาต้องเอาหนูมาย่างก่อนนะคุณแม่เนาะ
จ้า
เอา
หมู่ว่านเพิ่นเกี่ยวเขายายน้องไปบ่ทัน
เออ
มาแล้วมาฝากตัวหนึ่งนี่อีกเมนูหนึ่งตำบักทั่วปี บักทั่วเขากำ <laughs> โอ้หอมห่วยห่วย
เอาละโอ้ย ได้หนู
<laughs> ได้หนูมากก็คือพ่อผักกาดจองนี่นะสดๆอยู่ในบ่อป่าเฮานี่นะกับผักอีตูนี่นะ
ไปไล่น้ำปลาเผาก็เจ้า
คือสิแซ่บ
ผักก็ได้สวนเท่าไหร่เนาะ
จ้า
มือออมหนูตัวมือนี่
ผักกับผักสด
ออมหนูต่ำทั่ว
<laughs>
เขาก็ตำเรียบร้อยกับพริกแห้งๆเนาะ
จ้าเอาพริกแห้ง
พริกแห้งกระเทียมหอมแดงเนาะใส่เลย
นี่ที่เด็ดขมกะลัง ยายน้องเก็บมาตากแห้งไว้ เป็นปีก็บ่ขึ้นลาเด้อจ้ะเด้อของแท้ของแท้ กำใส่ได้เลย
ว่าจะใส่หลายเลยคุณแม่เด็กน้อยกินน้ำบ่ได้เลย
นี่ ใส่หน่อยใส่หลายกับขมทอเก่า นี่ เติมน้ำกันใส่ผัก คั่วสุกเรียบร้อยแล้ว นี่ผักกันจองแมวข้าวหอม อันนี้ก็อำลำคือกันด้วยจ้ะ
ก็เก็บอยู่ในคลองเขาเลยครับผม
<laughs> ปลูกเล็กๆน้อยๆพอได้กิน เก็บ
หอมหวนร้อนจวนใจเหลือเกิน
น้ำหน่อยบ่พ่อ เติมน้ำอีกจักหน่อยบ่
พอเอาเท่านั้นล่ะ
บ่
เอาผักเอาใส่ไป
โอ้ เนี่ยเสียบตัวนี้ ปีนี้เขายังได้กินอันนี้แหละรอบแรกคือกันปีนี้แต่
จังไดเป็นจังได
โอ้ยหอมห่วยๆ ชิมก่อน
ได้ทียัง
สุดยอดขมอำลำ
สุดยอดแล้ว
แมน
จัดไป ตั้งผ้าขาวตั้งผ้าขาว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บผม สวัสดีครับผม
<laughs> โอ้ยออมหนู
มื้อนี้ ออมหนูครับ
แล้วแล้วกับตำบักทั่ว
ว่าสิไปตีน้ำเพิ่นก็บ่ได้ตีเจ้าดอกเขาเจ้า
แถมเจียวบอง หวยเมื่อวานยายน้องข้าสอนปัน ยกสะดุ้งอยู่
ยกกระดุมใส่ปลาซิว
เพิ่นมาเอิ้นไปตีหนูพอดีหลานตีไว้ท่า ก็เลยได้มาออม
ออมหนู
โอ้ค่ะมันยายน้องได้ไปตีหนูนำเพิ่นนี่ม่วนคักเมื่อวานนี่ <laughs>
ตำถั่วข้าวกำเนาะ
ตำถั่วกำ
ท่านก็เจ้าดอกเขาเจ้าไว้กว่าเฮา
โอ้ย ลองเมืองเสร็จแล้ว
มา พี่น้องมากินนำกันนะครับเด้อ
เดี๋ยวซิมกัน มาจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อ FC ยายน้องนายฮ้อยทุกผู้ทุกคน อืม
ฝรั่ง สุดยอด
เอาไว้มาตากไว้ ไว้เป็นปีเป็นเดือนก็บ่ผุ ก็บ่เปื่อยเลย <coughs> อืมแซ่บ
คือบอกบวงว่าสนามอะ
อุ้ย จำซะก่อน โอ้ยถั่วก็เป็นตาแซ่บ <laughs>
คนหนูแบบว่าเฮามันต้องกิน
มันต้องปิ้งซะก่อนล่ะจั่งค่อยหอม
ต้องกินทั้งกระดูกเลย
<laughs>
นะ
แจ่วก็แซ่บพอแจ่ว เอาละมื้อเจริญอาหาร <laughs>
ได้หน่อยหลายกระแสพวกเราครับผม เราอาหารการกินบ้านเฮา
อยู่ร้านมีประจำขมกะลังผู้ใดอยากกินก็บอก
ก็จะออม
อืมอ่อมกบก็แซ่บนะพ่อ
ออมกบออมนี่
อืม
ออมเนื้อก็แล้ว
แม่น แต่ว่าถือกันที่สุดคืออาหารป่านี่แหละพ่อ
แม่น
อืม
ออมนกออมหนูปูปิง
แม่น
สำหรับคนที่ทักเข้ามาว่า ร้านอยู่ไสอยู่กลุ่มค่าย27นะครับ เขตลาดกระบังครับผม ห่างจากสนามบินประมาณ7-8 กิโล แต่ว่าต้องโทรมาก่อนเด้อเพราะว่าร้านน้อยๆนึงเนาะ
จ้ะ
มี3โต๊ะ
<laughs> สองคนตายาย
อยู่กัน2คนตายาย
<coughs>
ดังนั้น จะต้องโทรมาก่อนครับผม เพราะว่ารับจำกัด
โอ้ดูกรอบดีๆเนาะ <laughs>
กินแบบบ้านเฮาต้องกินแบบนี้แหละ บำลำ ตอนย่างอยู่ร้าน มากินข้าวอยู่บ้าน
<laughs>
อยู่เถียงนาน้อย นี่อันนี้หลังบ้าน ข้างล่างก็เป็นคลองใส่ไก่ มันคลองใส่ไก่คลองใส่ปลาวาฬ ใหญ่หลาย
ง่ายหลายบ่ <laughs> เลี้ยงปลาได้จักพัน
มีแต่ปลายายน้องยกกระดูกมาใส่
<laughs>
ปลานิลน้อย
เดี๋ยวปลานิลมามือละ9 ตัว 10 ตัวก็มาปล่อยลง <laughs> คุยตำบักถั่วกับน้ำผักหนอก
สำหรับแนวทางในการเฮ็ดคลิปของนายฮ้อยกับยายน้องก็สิเป็นลักษณะที่อาหารพื้นบ้านเนาะ
จ้า
แล้วก็ แบบเรียบง่ายตามภาษาคนอีสานบ้านเฮาครับผม คือก็สิบ่คือหวือหวาคือแต่กี้แล้วเพราะว่า เฮาสิเน้นแต่สองคนตายาย แล้วคนเข้ามาเบิ่งก็ อย่ากดไลค์กดแชร์นะครับเด้อถือว่า ช่วยเหลือสองตายาย พอได้ค่าขนมเนาะ
<laughs> ยังกินขนมอยู่บ่
ลูกหลานลูกหลาน
บ่
มันเป็นหัวแก้วไป บางที่ก็กินอยู่ร้านบางที่ก็ กินนอกสถานที่ ครับสำหรับคนอยากกินอาหารแปลกๆก็ซื้อมา สิปรุงให้เนาะ เฮ็ดได้ ทุกอย่าง แต่อาหารอย่างอื่นเฮ็ดบ่เป็นเอาแต่อาหารอีสานบ้านเรา
<laughs>
พวกอ่อม
ยายน้องมักอาหารอีสานในฐานะอาหารอีสาน
พวกอ่อมพวกกบพวกเขียดนี่เฮ็ดพอเฮ็ดได้อยู่ ไปผ่านไปทางใดก็มีคำว่าแดงไงเนาะแม่นบ่ เอ้ยไปกินข้าวบ้านนายฮ้อยกับยายนงกันนะ ให้เลา ก้อยไข่มดแดงสู่กินเนาะแม่นบ่
<laughs> แม่น
ก็ซื้อมา มันมีกบย่างมั้งให้ยายนงอ่อมให้กินก็ได้จัง ก็บอกกับมัน ผมถือว่าเอามาสู่กันกินนะครับ ถ้าผมก็ได้กินผมก็สิปรุงให้ ก็สิได้กินนำกัน
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกันเตะ
คันไผผ่านมาให้ดอกหว่า คือว่ากันเองง่ายๆเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้ ถือว่าเป็นการมาเยี่ยมมาเยียนกัน บ่ได้ ใหญ่โตอิหยังน่ะ คลิปเคิบก็ได้ บ้านๆ
สดก็ดู น้ำมันพอดีกินเลยเนาะมันบ่ขมแห้งนะพ่อเนาะ
ขมพอดีขมกว่าล่าง คือยังว่าถ้าใส่นั้นใส่หลายกับขมคือเก่า
อืม
ขมพอดี เราสามารถแทนพวกเพี้ยพวกดีได้เลย โดยเฉพาะพวกที่มักอาหารป่า
อืม
เว้าถึงนี่เว้าอาหารป่าที่บ่ผิดกฎหมาย แม่นบ่
<laughs>
ผิดกฎหมายก็บ่ส่งเสริม พวกหนูเนี่ย
สดอีกก่อน แซ่บคัก
เป็นยาความ ของเรา แก้ภูมิแพ้ปรับความสมดุลของร่างกาย
โอ้เดี๋ยวนี้กินแซ่บๆเบรกบ่อยู่เลยน้อง <laughs> ปล่อยให้นะให้เพิ่นเว้าผู้เดียว <laughs> ไอ้นกนวลอย่างเดียว
ส้มที่สั่งมื้อนี้ได้แล้วเด้อครับเด้อผมส่งให้เรียบร้อยแล้วเด้อ อันหรือไม่ คุณนักคุณ
สุบรรณแก้วกะหลง
ฮะ แม่น
อืม
บ่คือคนที่มาเอาอะนะ
บ่
นามสกุลเล็กอุทัยนะ
อืม
ส่งให้เรียบร้อยแล้วครับผม แต่ว่า เลขพัสดุ บ่ทัน ลืมออกมาอยู่ร้าน สิส่งไปทีหลังมื้ออื่นเนาะ ขนาดที่ถึงภายในมื้ออื่นแหละครับผม เรื่องถึงแล้ว ตอนส่งฝาก ไปอยากกินครับ โทรมาสั่งเอาครับผมหรือเข้ามาในเพจนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮา จะบ่ได้เฮ็ดหลายแล้วครับผมเฮ็ดเท่าที่ลูกค้าสั่งเนาะ เฮ็ดขายอยู่ร้านพร้อม
กับขายอยู่หน้าร้าน
ก็บ่ได้ เฮ็ดแบบอลังการหยังดอกบ่ได้เป็นลักษณะอุตสาหกรรมหยังครับ บ่มีแบรนด์บ่มียี่ห้อดอก ความชำนาญแบบพื้นบ้านของเรา เป็นหลัก ใครอยากมากินข้าวก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม แต่ว่าให้โทรมาก่อน คันบ่ถื
โอ้เหงื่อฟาดออก
อเนาะ ว่าร้านน้อยเนาะ
<coughs> แม่นจ้ะ
บ่มีแอร์มีหยัง ว่าง่ายๆ
โอ้เก่งตับเลยแซ่บหลาย <laughs> มันขมแซ่บเนาะ
มันขมขมแบบแซ่บนะ
คือน้ำลายลงมันหวานเนาะพ่อเนาะ ตอนนี้แหละตอนยายนุ่งเป็นภูมิแพ้ ส่งมาจากบ้านให้กระสอบหนึ่ง เศร้าย้อน ผมกำลังนี่ล่ะ
เอาปรุงใส่อาหาร
ไม่รู้อะ มื้อนี้ตากล้องบ่ต้องกินมื้อนี้ <laughs>
ว่า อิ่มพอดีครับผม เอาละครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ คืออยู่ไว้ครับนี่ล่ะ กินแบบบ้านๆเฮากินแบบวิถีอีสานเฮาครับผม กิน เพื่ออยู่มันอยู่เพื่อกิน ความแซ่บความนัวมันอยู่ที่คนกินเนาะคนมักพร้อมครับผม
แม่นจ้ะ
อย่าว่ากันเดี๋ยวบางคนตีว่ากินจังซั่นกินจังซี่ นี่เป็นวิธีทางของแต่ละ
โอ้ยกินของขับได้
ภูมิภาค สำหรับ
แซ่บทุกขับเดี๋ยวน้อง
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าอยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับผม
ฮักกันแพงกันเด้อสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครั บ